ใครเป็นคนที่ถือไก่แบบนั้นไปเรียกมันมา
หนูเองค่ะพี่เกด
ว้ายพัมกิน
พี่เกดหนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจคือหนูไม่เคยจับไก่เลยค่ะ แล้วพอน้องทรงตัวไม่อยู่หนูก็ เผลออย่างเงี้ยค่ะหนูขอโทษพี่เกดค่ะ
โกหก
เรื่องจริงค่ะพี่เกด
เธอโกหกฉันรู้
เรื่องจริงค่ะ
เธอทำอย่างนั้นได้ไง ไก่อะมันมีชีวิตนะ เธอไปทำอย่างนั้นได้ไงรู้เป็นไงล่ะเธอไม่คิดว่ามันเจ็บเหรอมีสติซะ สติรู้จักไหม
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ถ้าเธอจะอยู่ต่อเธอต้องกราบ
หนูจะอยู่ต่อค่ะ
อีกลงอีกอีกลงอีกอีกลงอีกให้สุด
สุดแล้วค่ะพี่เกด หนูกล่าวขอโทษพี่เกด กล่าวขอโทษทุกคนและขอโทษน้องไก่ไก่ตัวนั้นด้วยนะคะ
ให้อภัยเขาเถอะนะคะพี่เกด จริงค่ะพี่เกดเขาทำขนาดนี้แล้วว่า
พี่เกดให้อภัย
ลุกขึ้น ไหวไหมช่วยไหม